เมื่อพูดถึงหนังนอกกระแสในไทย เราจะนึกถึงความคิดเห็นที่แตกแยกกันคนละทิศทาง และจะบอกว่าหลากหลายขนาดไหน เราก็คงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะแยกกองความคิดเหล่านั้น แค่ผิวๆ ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่หนังจากต่างประเทศกับหนังไทย ซึ่งเหล่าผู้ชมของทั้งสองกลุ่มที่ว่าความต่างก็เอาเรื่องอยู่ไม่น้อย ตั้งแต่เรื่องของความสามารถในการเข้าถึง ยันวิธีการเสพ โดยที่ทั้งหมดมีผลกับการรับรู้และตกตะกอนความคิดเมื่อเครดิตขึ้น แล้วมันก็จะมีวันที่พวกเขาได้มาดูหนังเรื่องเดียวกัน เรากำลังพูดถึงกรณีของแอน หรือ Faces of Anne หนังของคงเดชจตุรันรัศมี ผู้กำกับหนังสายจิกกัดและวิจารณ์บ้านเมือง หรือจะใช้วลีคลาสสิกสะท้อนสังคมก็ได้ ในเดือนที่ผ่านมาจัดว่าเป็นประเด็นร้อนสำหรับความคิดเห็นต่อหนังหน้าของแอน ด้วยมุมมองที่หลากหลายอย่างที่เราได้เกริ่นไป และเราก็ต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งจากหนังเรื่องนี้สามารถถ่ายทอดเหตุการณ์ที่ว่าได้อย่างถูกต้องสวัสดีเราชื่อ Plotty และเราจะมาขยายความหนังเรื่องแอนกัน คิดว่านะ เราได้ใช้เวลาอ่านคอมเมนต์ที่วิจารณ์หนัง Faces of Anne ไปจำนวนหนึ่ง แล้วก็ค้นพบวิธีการดูหนังหลากหลายมากเลย รวมถึงจุดประสงค์ด้วย ทำให้แต่ละคนไม่สามารถตกผลึกออกมาได้เหมือนกัน นั่นไม่ใช่เรื่องผิด บอกไว้ก่อน แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงทุก layer ของหนัง ฉะนั้นเราจะยกประเด็นที่เรามองเห็นมาให้ทุกคนได้สนทนา ไม่ก็ลองเช็คเฉยๆก็ได้ว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่า และก่อนจะเข้าประเด็นแรก เราพูดมาขนาดนี้แล้วก็คงไม่ต้องเดาหรอกนะว่าจะมี spoil เนื้อหาของหนังน่ะ คนไหนอยากจะไปดูให้จบก่อนก็หยุดวิดีโอเราไว้ตรงนี้ หรือถ้าปวดหัวคิดตามหนังไม่ไหวแล้ว ก็มามาฟังกันดีกว่า มาเริ่มจากชั้นแรกก่อน แอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร หนังทั้งเรื่องกำลังพูดถึง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้ เพื่อเอาชีวิตรอดหลังจากเหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจของเธออย่างสาหัส และถ้ามันนำไปสู่คำถามว่า แล้วแอนหลายคนขนาดนี้ ใครคือตัวจริง ก็ตามที่หนังได้เล่าไว้นั่นแหละ
เราทั้งหมดคือแอน และเราทั้งหมดก็ไม่ใช่แอน
ทุกคนคือแอน และไม่ใช่แอน ในแง่ที่ว่าทุกคนต่างก็เป็นเศษเสี้ยวที่แอนอยากเป็น ยังไงก็ตาม ไม่มีใครที่เป็นแอนเต็มตัว จะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าทุกคนก็คือ คนในโลกจริงที่แอนอยากมีโอกาสได้ลองเป็น ตรงนี้มันก็มีความขนานกับตัวผู้กำกับคงเดชกับบอมลาสิเกต ที่อยากชวนพวกเขามาทำงานด้วยนั่นแหละ เกร็ดเล็กน้อยจากตอนไล่หาข้อมูลน่ะ
ด้วยคอนเซปต์ของมันอะตัวละครที่เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าทางที่เราจะได้แบบใช้โอกาสเนี้ยโกยนักแสดงที่เราอยากทำงานทั้งหมดมาไว้ในที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ คือมีคนที่เล็งๆกันไว้เยอะมากเลยเพราะว่าเราใครพี่เดชก็อยากร่วมงานคนนั้นคนนี้เราก็อยากร่วมงานกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะกับเรื่อง แอนตัวหลักของเราก็ดันมีสติขึ้นมา มีสติก็หมายถึงตายแล้วเกิดใหม่ก็จำอดีตได้ เราเห็นบางคนที่กำลังงงกับเนื้อหาส่วนนี้อยู่ด้วยสำหรับสายเกมอย่างเราไม่คิดอะไรมาก คือจะเรียกว่า respawn ไปเลยก็ได้
Oh shit. Here we go again.
และตั้งทฤษฎีว่าแอนแม่งอยู่ในโลก simulation หรือจะมองว่าแอนเหมือนคอนเนอร์ในดีทรอยต์ก็ได้ อาจจะเป็นจักรกลแอบแฝงมา หรือถ้าเป็นสายหนังนะ ref อย่าง Groundhog Day ไม่ก็ Edge of Tomorrow ก็มี นั่นก็เป็นเรื่องของตัวเอกพยายามจะออกจาก loop แต่มันก็ไม่น่าแปลกใจหรอก ถ้าเรื่องความเป็นความตายของแอนจะเข้าใจได้ยาก เพราะอีกหนึ่งตัวแปรที่ทำให้ไขว้เขวเลยก็คือ ปีศาจในนามเวติโก สิ่งแรกที่ทำให้เรานึกถึงก่อนเลยก็คืออาการ vertigo ซึ่งก็คืออาการวิงเวียน คล้ายจะเป็นลม โลกหมุน หรือถึงขั้นต้องทิ้งตัวลง และก็มีหนึ่งในแอนที่ตายในสภาวะทิ้งตัวไปด้วย มันก็เข้ากันดีนะ แต่มันไม่ใช่ เพราะว่าวิธีการออกเสียงเจ้าหัวกวางแบบแปลกๆ บวกกับซับที่ตกตัว R ไปตัวหนึ่ง ใช่ เราดูหนังมีซับไตเติล มันช่วยให้เข้าใจได้เยอะเลยนะ แต่นั่นแหละคำมันไม่สมบูรณ์ทำให้เราไปมองหาปีศาจอีกตัวที่ชื่อคล้ายๆกัน เวนดิโก ปีศาจที่จะออกล่ามนุษย์มาเป็นอาหาร หลายๆ คนน่าจะรู้จักมันจากเกม Until Dawn ไม่ก็จากตำนานพื้นบ้านโดยตรง คำออกเสียงกับสะกดอาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราว่านี่คือแรงบันดาลใจหลักได้เลย จากภาพต่างๆที่เราเจอ และมันก็บอกเล่าเรื่องราวอีกส่วนของแอนได้ เรื่องนี้ไว้ทีหลัง
ก็ใช่ในเรื่องเราจะเรียกมันว่าเวติโกมันอ่าเวติโกไม่ใช่เวนดิโกแต่ก็ inspire มาจากเวนดิโกแหละเพราะเวนดิโกมันก็จะเป็นปีศาจของทางตะวันตก
อ่า อ๋อ อ่า
เราจะขอพูดถึงอีกหนึ่งที่มาของเจ้าเวอร์ติโกก่อน ก็คือตัวผู้กำกับเองที่เลือกกวางเพศผู้มาสื่อถึงสิ่งที่มาพร้อมกับความเป็นชาย ก็ไม่พ้นความรุนแรงไปหรอก จนมีการเฉลยตัวตนจริงๆนั่นแหละ ที่ดูจะทำให้คำอธิบายจากผู้กำกับเขาเชื่อมกันไม่ได้ ยังไงก็ตามเวติโกก็คือด้านตรงข้ามของแอนตัวที่ได้สติ ถึงแม้ว่าเป้าหมายของมันจะขัดอยู่ระหว่างขึ้นเป็นที่หนึ่งกับกดทับความกล้าของแอนที่พยายามจะค้นหาตัวเอง มันไม่แปลกถ้าใครจะเกิดอาการสับสนหลังเวติโกถูกเฉลยไปแล้ว เราแทบจะตัดสินให้มันเป็น red herring เลยด้วยซ้ำ เพราะแอนโยนอะไรพวกนี้ใส่คนดูอยู่หลายครั้ง รวมถึง curveball ด้วย สองคำที่เรายกมา มันคืออะไรกัน อย่างแรกเลยคือ มันเป็นศัพท์ที่ใช้ควบคู่กับการเล่าเรื่องบ่อยๆ โดยทั้งคู่จะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่สามารถทำงานแยกกันได้ Red Herring มาจากเทคนิคการล่าสัตว์ในสมัยก่อน ไว้ใช้หลอกล่อเป้าหมายให้สับสน โดยใช้ปลาแฮริ่งที่รมควันจนแดง สร้างกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยขึ้นมา ปัจจุบันวิธีอะไรแบบนี้คงไม่จำเป็นแล้ว สิ่งที่เหลือรอดมาก็มีแค่ การสร้างความสับสนด้วยการให้ข้อมูลผิดๆ หรือบางครั้งก็ใช้แทนตัวเหยื่อล่อให้เสียสมาธิ Curveball เป็นคำที่ตรงตัว คนไทยน่าจะติดปากกับคำว่าไซโค้ง โดยที่เราจะใช้กับกีฬาใด ๆ ที่มีลูกกลมๆ ทว่าจุดเริ่มต้นมาจากเบสบอล ตำแหน่ง pitcher หรือคนโยนบอลจะโยนลูกเบสบอลแบบโค้งเพื่อหลบการโดนตี แน่นอนว่าการเห็นลูกโค้งลอยเข้ามาทำให้เป็นเรื่องยากที่จะตีให้โดน ในทางเดียวกัน curveball กับการเล่าเรื่องก็คือ การใส่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเข้าไปทำให้ตัวละครหรือแม้กระทั่งคนดู เกิดความสับสนและรับมือไม่ถูก ตอนที่ชัดเจนที่สุดในหนังก็คงเป็นช่วงกลางที่ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่สภาวะปกติ แต่สิ่งที่ดูประหลาดแต่แรกเลยก็คือ แทบทุกคนจะถูกซ่อนใบหน้าให้ได้มากที่สุด ไม่รู้ว่ากำลังเล่นเป็นมิสเบลลัมหรือยังไงกัน คนที่ไม่ได้รับผลกระทบก็มีแค่จิตแพทย์ กับแอน และแอน และแอน จนหนังกลับเข้าสู่โหมด Psychological Thriller อีกครั้ง แบบไม่เกรงใจแอน อีกอย่างที่เรายังสงสัยอยู่ก็คือทำไมแต่ละรอบถึงมีแอนได้สูงสุดแค่ สาม คน ไม่นับห้องออดิชั่นนะ ประสบการณ์จากเกมของเราบอกได้แค่ว่า ผู้กำกับอาจจะเล่น Apex Legends มากไปหน่อย โอเค กลับมายังชั้นที่ลึกลงไปอีกกับหนัง ถึงตรงนี้เราขอเรียกเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนดูหน่อยก็แล้วกัน ซึ่งมันก็เป็นส่วนที่เราตั้งใจจะเขียนแต่แรก เอาเรื่องในโซเชียลไว้ทีหลัง มีอีกเรื่องที่เราต้องกลับไปพูดถึง ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของแอน ตลอดครึ่งหลัง อดีตของแอนจะพรั่งพรูเข้ามาเป็นระยะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ห้องของแอน เราเคยคุยกับรุ่นพี่ฝ่ายอาร์ตคนหนึ่ง เขาเล่าให้เราฟังว่า ห้องที่เซตยากที่สุดคือห้องนอน เพราะว่าห้องนอนจะเล่าถึงรายละเอียดของตัวละครได้ลึกที่สุด ด้วยความเป็นพื้นที่ส่วนตัวนั่นแหละ บอกได้เลยว่า ใครที่ได้เก็บรายละเอียดในห้องของแอนมา จะสามารถประติดประต่อเรื่องราวที่เป็นปมชนวนของเรื่องทั้งหมดได้ไม่ยาก รูปภาพที่ถูกลบหน้าออก งานอาร์ตระบายความในใจ แล้วก็คอลลาจแบบโลกๆอีกส่วนหนึ่ง ที่บอกถึงความไม่พอใจกับตัวเธอเองในส่วนต่างๆ ของที่สะดุดตาเราที่สุดคือบริเวณโต๊ะคอมของแอน มีไฟวงกลมตั้งอยู่ กับคอมโปรเกมเมอร์ พอเปิดเข้าไปก็เจอเกมกอล์ฟดับเบิลดนและหน้าต่าง โอ บี เอส เปิดอยู่ ไม่รวมถึงโซเชียลแพลตฟอร์มอีก สองสาม หน้าต่าง มันพอที่จะเล่าได้แล้วแหละว่า แอนพยายามอย่างมากที่จะเป็นคน cool ในโลกออนไลน์ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่ามาตรฐานมันไร้เหตุผลขนาดไหน แต่ด้วยความที่วัยยังไม่พ้นม.ปลาย ก็ไม่แปลกที่แอนจะหลงทิศทางและดำดิ่งไปสู่ด้านมืดได้ สุดท้ายแอนก็ใช้ความเข้าใจตัวเองตรงนั้น ผลักดันทั้งเธอแล้วก็แอนที่เหลือให้หลุดพ้นจากความต้องการไร้ที่สิ้นสุดในใจ แล้วก็ได้สติขึ้นมา เรารู้ได้ยังไงว่าตื่น ก็นางลืมตาน่ะ จะมีวิธีการตื่นที่แตกต่างไปจากนี้อีกไหม ออกไปทาง happy ending นะ เทียบกับทั้งเรื่องที่ dark มาตลอด เราเชื่อว่าตอนจบหนัง หลายๆ คนน่าจะตกตะกอนออกมาเป็นเรื่องสุขภาพจิต จากการใช้โซเชียลมากไป หรือไซเบอร์บูลลี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร บางคนอาจจะคาดหวังมาว่า ข้อความมันจะต้องแหวกด้วยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เพราะสุดท้าย เสียงวิจารณ์แสดงความไม่พอใจกับแอนดูจะดังกว่า มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าตัวคนส่วนหนึ่งจนร้อนตัวขึ้นมาก็ได้ เราได้พูดตั้งแต่ตอนแรกสุดของคลิปไปแล้วว่า หนังพูดถึงมุมนี้ของโลกออนไลน์ได้ถูกต้อง มุมที่ว่าก็คือเสียงรีวิวเหล่านี้นั่นแหละ ความไม่พอใจของหลายคนต่างแสดงออกมาในรูปแบบการเสียดสี กัดจิก หรือด่ากันตรงๆ จนเป็นการด้อยค่ากันไปเลยก็มี หนังเรื่องนี้มันจึงเกิดขึ้นมา ตามความตั้งใจของทางผู้กำกับด้วย อีกอย่างดีที่คำพูดพวกนี้ยังไม่ได้รุนแรงมากเท่าที่หนังพยายามจะสื่อ เป็นไปได้ที่ยังมีไอดอลคนโปรดของแต่ละคนค้ำอยู่อะนะ ซึ่งมันก็มาถึงสิ่งที่ทำให้เราเริ่มเขียนวิดีโอนี้ นั่นก็คือความสามารถในการเสพสื่อชนิดภาพเคลื่อนไหว บวกกับการแสดงออกที่มันไม่สร้างการสนทนาสักเท่าไหร่ ส่วนต้นเหตุก็มาจากช่วงคอมเมนต์หนึ่งที่คนหนึ่งก็บอกว่าเขาติดปมตรงนู้นทีตรงนี้ที กับอีกคนที่บอกว่าหนังมันเฉลยแล้วทุกอย่าง เราเห็นเลยว่าทั้งสองคนมีความสามารถที่ต่างกัน ถึงงั้นเราก็เคารพคนแรกนะ ที่เปิดใจนั่งดูแล้วไม่ด่าว่าเสียเวลา งั้นจะทำยังไงให้ตัวเองอัปเกรด skill ดูหนังล่ะ เริ่มจากทำความเข้าใจก่อนว่าฟังก์ชันของหนังมันไม่ได้จบลงแค่ความบันเทิง หนังยังเป็นสื่อชนิดหนึ่ง ชื่อก็บอกแล้วว่ามันมีการสื่อสาร หรือส่งข้อความให้คนดู ตรงนี้ก็จะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า ภาษาภาพ ที่ต้องใช้ตาดู ฉะนั้นใครที่ยังทำตัวเป็นเด็กดี เชื่อครูที่บอกให้ฟังเยอะๆน่ะ เบาลงก็ได้ พวกงานพากย์ทุกเหตุการณ์ต้องมีเสียงกำกับพวกเนี้ย ตัดแบ่งให้สายตาได้ทำงานบ้าง คิดซะว่าเดินดูแกลเลอรี่และตีความภาพวาด แต่ทุกภาพมันประติดประต่อกัน หรือจะมองว่านั่งดู reaction meme ก็ได้ แกลเลอรี่อาจจะไกลตัวหลายคน บางคนอาจจะรู้สึกปวดหัวที่ต้องมานั่งแก้ปริศนาภาพ ลองมองว่ามันเป็นเกม เอ อาร์ จี ก็ได้นะ มันเข้ากับความปัจเจกดีด้วย ต่างคนต่างไม่เหมือนกัน แต่เวลาที่เอามาแชร์กัน มันก็จะมีข้อความที่คล้ายกันบางอย่าง จนได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดออกมา อีกอย่างที่เราควรจะพูดถึงคือ ควรจะมี ref สื่ออื่นๆในหัวไว้เยอะแค่ไหนสำหรับการดูหนัง เราว่าแล้วแต่คนเลย เพราะอยู่ที่การใช้ด้วย บางทีมันก็เหมือนที่พักสมองเราน่ะ พอดูออกว่าสิ่งที่หนังจะเล่าทำเหมือนหนังอีกเรื่อง ก็เป็นส่วนช่วยให้เราไม่ต้องค้างกับคำถามหนึ่งไปนานๆ หรือบางทีก็มีไว้แค่ อ๋อ แค่นั้นแหละ หนังอาจจะใส่ไว้เป็น Easter egg ที่ไม่ได้มีผลกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ แต่ก็ดีที่รู้ว่าคนสร้างเขาเอาอะไรเป็นแบบอย่าง ทีนี้ก็มาที่เรื่องเปิดใจ ซึ่งเรามองว่าพูดยากสุด เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยแหละ เราไม่รู้ว่ามีคนที่ปิดหนังไปเลยกี่คน หลังจากไอดอลของตัวเองไม่กลับมาบนจอ หรือใครที่นั่งตอบคำถามแรกที่พบจากหนัง จนไม่เหลือสมาธิกับ runtime ที่เหลืออยู่ คือมันก็ต้องมาคู่กับการปล่อยวางสักหน่อย อย่างแอน ปริศนามันก็ไปเฉลยเอาช่วงท้ายเรื่อง ในขณะเดียวกัน การที่เอาความรู้สึกมาบังเนื้อหาที่ค่อยๆคลายปมออก ก็ทำให้พลาดรายละเอียดดีๆไปอีกเยอะ ระหว่างที่เราดู มันมีความน่าตื่นตาตื่นใจของเทคนิคการเล่าเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งการใช้มุมกล้องแหวกไปจากหนังไทยส่วนใหญ่ Visual Effect มาแบบเซอร์ไพรส์ หรืออย่างเทคนิค Data Mosh ที่เราเรียนรู้มาจากมีมก็มาโผล่ในแอน และถ้ายังใช้หูเก่ง ในหนังก็มี sound cue ที่เล่าบางอย่างเข้ามาอีกนะ คือมันไม่ชวนหลับเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็พื้นหลังเรามาจากการเรียนหนังด้วย บวกกับสามารถนั่งดูหนังพวก slow burn ได้จนจบ เราก็ไม่อยากเอามากางเป็นมาตรฐานหรอก เราแค่อยากบอกว่ามันมีอะไรให้น่าพูดคุยตามจุดต่างๆของหนังทั้งเรื่องน่ะ เอาล่ะ พร้อมที่จะกลับไปดูแอนกันอีกสักรอบไหม หรือคิดว่าจะรอคนอื่นมาเปิดหัวข้อก่อนล่ะ อย่าลืมที่จะเบาๆคำพูดกันด้วย เพื่อจะได้ไม่เป็น Hogwarts Legacy ขอขอบคุณคุณ My World So Big ด้วยนะครับ ที่ support เราผ่าน Super Thanks หลังจากคลิปที่แล้ว